สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ แล้วก็ FC ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้เราอยู่ไสคะ บ้านท่าสะแบง แม่นบ่คะ อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้ค่ะบรรยากาศค่ะ อ๋อ หน้าเวทีเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ไผอยู่ใกล้ๆวันนี้งานฟรีค่ะ มารับชมรับฟังกันได้ค่ะ ค่ะ อันนี้พากันเบิ่งรอบๆค่ะ บรรยากาศดีขนาดค่ะ เพิ่นยังไม่ sound check ค่ะตอนนี้ พาชมบรรยากาศรอบๆค่ะ บรรยากาศดีขนาดเลยค่ะ ลมวอยพัดวอยวอยสบาย โอ้ย พี่น้อง มาเก็บบรรยากาศ กับเวที หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจนะคะ เพิ่นสร้างผลงานค่ะ เวทีหมอลำเงินล้าน หมอลำเพลินเงินล้าน กำลังจะสร้างประวัติการณ์ทำอีกวงหนึ่งเด้อพี่น้อง วงสาวน้อยลำเพลิน 2 โอ้ย แล้วก็มีค่ายเพลง ดังๆ อาจจะสร้างขึ้น อีกต่อไป ในอนาคต ตอนนี้ก็ โห FC มากันหลายขนาดเลยพี่น้อง มาให้กำลังใจ ปูสาดกันตั้งแต่ 6 โมงแล้ว อันนี้เบิ่งบรรยากาศไปรอบๆก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยววันที่ 18 นี้ก็สิเปิดเพลงของน้องแล้วเด้อ เอิ้นฮัก พี่น้องก็มากันหลายหลายกำลังมาจับจองพื้นที่กันเด้อ มื้ออื่นเพิ่นสิถ่าย MV ของบอสโจเด้อพี่น้อง MV ของน้องอีหล่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่เฮ็ดไปแล้วเมื่อวานเด้อพี่น้อง แม่นจ้า แต่ว่าเปิดตัวเพลงจริงๆวันที่ 18 ค่ะพี่น้อง แล้วก็เพลงของบอสโจ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายเนี่ย เปิดตัวอีกทีวันที่ 24 เด้อค่ะ แต่สิถ่าย MV มื้ออื่นค่ะ ไปตามเบิ่งกันเด้อค่ะ ว่าไผสิเป็นพระเอกนางเอกกันแน่ แต่มื้อนี้มาเบิ่งหมอลำมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเด้อมื้อนี้ ที่ท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้า อีสานบ้านเฮาค่ะ ตอนนี้ค่ะ โอ้ พี่น้องมากันหลายขนาดเลย อันนี้บรรยากาศอยู่หน้าเวทีเด้อค่ะ เห็นเมื่อกี้กำลังไลฟ์สดอยู่ พี่น้อง วันที่ 18 นี่ เปิดเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเรียบร้อยแล้ว มีกลุ่มปิดเด้อค่ะพี่น้อง เข้า 12 วันรวดเนี่ย 999 บาท พี่น้องเข้าไปซื้อกลุ่มปิดไว้เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามให้กำลังใจในกลุ่มปิดก็ได้ ถ้าพี่น้องอยู่ไกล หรือพี่น้องบ่ได้ไปเบิ่งเอง ไปให้กำลังใจกัน หรือว่าเข้ากลุ่มปิดไปเนี่ย 999 บาทนี่คุ้มเด้อพี่น้อง 12 มื้อเลยค่ะ ทักเพจไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจ FC อุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปรอบๆก่อนค่ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนี่ย หาเบิ่งกันได้ยากเด้อค่ะพี่น้อง มานั่งปูเสื่อปูสาดกันเบิ่งหมอลำเนี่ย สมัยใดคะพี่น้อง เราผ่านโควิดมาตั้งกี่ปีน่ะ โอ้ ปี 2019 โควิดเข้ามาเราก็บ่ได้เห็นบรรยากาศนี้เลยเด้อพี่น้อง บรรยากาศนี้ เก็บความทรงจำ เก็บความประทับใจดีๆไว้เด้อค่ะ วันที่ 18เด้อค่ะพี่น้อง เอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ แล้วก็วันที่ 24 ค่ะ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายค่ะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ปูหม้องนี้ก็ได้ คะน้า โอ๊ย มันเป็นตาม่วนเดะพี่น้อง วันนี้งานฟรีค่ะ แม่นจ้ะ งานการกุศลค่ะ ทอดกฐินแม่นบ่ เอ๊ย งานปิดทองฝังลูกนิมิตจ้ะ อืม ไปรอบๆเด้อพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งทางใดดี ฝั่งนี้บ่ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แม่น บรรยากาศค่ะ หน้าเวทีค่ะ โอ้ พี่น้องค่ะ บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากเด้อค่ะ มื้ออื่นเพิ่นสิถ่าย MV ค่ะ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย <laughs> โอ๊ยเนาะ ฟังจนติดหูค่ะพี่น้อง แม่นจ้า มาเบิ่งบรรยากาศฝั่งนี้เนาะ ค่ะ ท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บรรยากาศฝั่งนี้ก็ดีค่ะพี่น้อง โอ้ เนาะ พื้นที่วันนี้งานฟรีค่ะ ปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะ เป็นไงคะ เอาบรรยากาศสดๆมาชมให้ดูนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ค่ะ มื้ออื่นเดี๋ยวไปรับชม MV เอ๊ย ถ่ายทำ MV ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยถ่ายไปแล้วเมื่อวานค่ะ ทีซง teaser ก็น่าจะออกมาใกล้วันที่จะเปิดตัวร้องเพลงจริงๆ มันจะมีวันที่ 18เด้อค่ะ เปิดเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย แล้วก็วันที่ 24 ค่ะ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายของบอสโจนะคะ ให้กำลังใจค่ะ ดังๆ ปังๆ กันไปเด้อพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันกันค่ะ FC ทั้งหลาย เราก็ฮักในน้อง ฮักในบอสโจ แล้วก็ฮักในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ หมอลำคุณภาพ หมอลำเพลินคุณภาพ หมอลำเพลินเงินล้าน ค่ะ FC ทั้งหลาย มากันหลายๆเด้อ มากันหลายๆ แล้วก็ให้กำลังใจกันหลายๆ ในวันที่เปิดตัวเพลงทั้งสองเด้อพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ